ามเหี้ยอะไรในในเกมมีสองคน ว่าแล้วมันก็ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้เปิดเพลงโอ้
โอ้โหโอ้โหไอ้เขาขี้อ้างอ่ะ
มันไปยาวน้อง เรียบร้อยอุ้ยกูตาย
หรือแบบ เม็ดเดียวปะล่ะ
สามเม็ด
ว่าปืนมันหนักปะเห็นไหม
ไม่หนัก
ห่วยอะไรกูไม่น่าพลาดเลย
มัน มันยิงสามเม็ดถ้าหนักก็เม็ดเดียว
กูยิงมันไม่โดนมันก็ยิงกูไม่โดนเจริญนะ
แล้วแล้วมึงว่าปืนมันหนักปะล่ะ
ไม่นะเฉย
แต่กูว่าปืนมันหนักจัดอะ
ๆแต่ตอนนี้มาโคกูเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ยาวเยอะโอ้โหยืนกันข้างบนไอ้เหี้ยไม่มีใครลงช่วยกูเลย
พี่มาแล้วน้องโอ้ร้องยาวเยอะมีอยู่ตัวสองตัว
สองตัว
เฮ้ยกระสุนหมดเฮ้ยมารับดิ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 
โอ้โหไอ้กูโดนไอ้เหี้ยอะไรอ่ะ
โง่
มันยิงไอ้ทอยอยู่แต่กูตาย กูเหลือเชื่อเชื่อ
โอ้ไอ้เหี้ยห้องไอ้แท่นแท่นขวา
โอ้ยอุ้ยอุ้ยเดินตีเฉย โอ้ไม่ตาย ฆ่ามัน เม็ดเดียวเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่กบฏไอ้สัตว์แม่งโยก
จะได้มันมันไง
เหมือน เหมือนไม่ได้ยินเสียงกูอะ โอ้ตัวละเม็ดพอ
โค้มี
แม่ปืนเหี้ยอะไรเนี่ย
พี่ร้อยกูไปแล้วพี่
โอ้ตัวละเม็ดตัวละเม็ดพอน้องกระจอกขนาดนี้
ยาวมีปะ
ไม่ได้อยู่ยาวอยู่บน
ไม่ใครตายเมื่อกี้พี่พี่
อยู่ในห้องเขียวตัวหนึ่งอะ
ยาวมีตัวหนึ่งอยู่นู่นอ่ะอยู่เกิดอ่ะ อยู่ยาวไกลอ่ะ
โอเค
ไม่ได้ไม่ได้โม่
ไปเดินไว้เหี้ย ยิ่งเป็นเหี้ยไม่ออกจากห้องเขียวเลยไอ้สัตว์
ระวันเป็นอะ
กลัวตายนะ
ฮ่าฮ่าเหลือมึงตัวเดียวแล้วไอ้โง่อุ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่มันอยู่ในห้องเขียว
เอายาปะ
เอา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 
ไม่ให้อะแต่ตายห่าไปซะ
เออ
เอาอยู่หน้าเขียวมันอยู่แท่นหน้าเขียว ว้าอีกไม่โดนหรอกกระจอก โอ้เหี้ยกระจอก ตัวครับไม่ได้ด่านะครับอารมณ์เกม
<laughs> มันมาเยอะเนี่ยพี่ไอพวกย่านกระจอกอะเอ้ยไม่ใช่ย่านจรัญดิ
โอ
ไม่ชอบจำชื่อผิดว่ะ
เคกูตายละ
<laughs>
เหี้ยมันมันนั่งอยู่ตรงขอบบันได
มันเกมไวเหรอ เฮ้ยแท่นโดดแท่นโดดแท่นโดดเฮ้ยโอ้โหไปยาวหมดเลยเฮีย
ไม่มันนั่งอยู่ขอบบันได อะไรพีไปยาวเฉยโอ้
หวยเอ้ยเอ้ย
โอ้ไม่มีประโยชน์ด้วย
โหยหน้าขี่มามามาแอบในห้องเอไอสัตว์ เล่นเล่นอะไรกันวะโอ้ ไม่ไหวไม่ไหว
เออกากจัดอะ อุ้ย เวอร์จัดเวอร์จัด
อะไร อ๋อไอสัตว์ไม่ใช่ เฮ้ยให้มันแค่สองวินพอนะ อะไรดันตัดตัดบนไปตายเชื่อเลย เอออะ
เออ
เย็ดแม่เบียดกับชิบหายไอ้สัตว์ ใครหัวห้องวะกูนี่วะ
<laughs> ไอ้โค้งโค้งโค้งแปดตัว
<laughs> อย่าตายนะ
ว้ายมันมาแล้วน้องบนบนมาบนมาบนมา
เอ๊ะ
ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่เอาเลยเอาเลยล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่ สวย
อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งบนคอก
สามร้อยจีจีเหรอ ยาวเหรอ
อ๋อแต่นี่เขาเข้ามายินน้ำเยี่ยอะไรวะเนี่ย <laughs>
ยาวพี่ยาวพี่ สวย
บนบนแปดตัว
ไอ้เหี้ยนี่ไขวะเดี๋ยวกูเตะชิบ ไอ้หน้าหิงแต่เมื่อกี้แม่งมายืนในห้องเอควยตาย
เรียบร้อยตายไปดิโดนกูซัดย่อ
ล็อกอยู่พี่ล็อกอยู่พี่
โดนกูเซ็ตย่อไปดิกระจอก โอ้โหแม่งยิงหัวกู อีกตัวอีกตัว โอ้โหโคตรกาก
ไปเรื่อยหน่อยดี
อย่าวะ
เยแอคจัดอะเก็บสี่แอคจัดอะ
เอาเลิกกี่กอง
เลือดเหลือสิบเลือดเหลือสิบ แล้วกูได้สามกล่องได้สี่กล่องด้วย
อ้าวไอ้เหี้ยมันเข้ามาให้ยา
หวยเอ้ยกู กูก็นึกว่ายาวบ้านไอ้เหี้ยไม่บอกด้วยนะ
อยู่ไหนอะ อยู่ไหนอะ
อยู่ยาว โอ้ หวยเอ้ย
ระวังหลังนะพี่
ยาวยาวตรงบันไดบันไดบันไดตรงไอ้หนังสืออะ
อ๋อโอเคพี่รู้ละ
เออ
ใครโยนปืนอะโอ้โหโคตรเลือนอะ โอ้โหโคตรเลือนอะ
ยืนอยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลย
<laughs> ตอนจบขอมีสีนิดนึง <laughs>
ไอ้อ้วนเลือนจัดอะ
อุ้ย
เออถ้าอ้วนยิงถ้าอ้วนยิงไม่มีใคร
โอ้มันโดดปาดกู
ถ้าอ้วนยิงไม่มีใครไหวกับอ้วนอ้วนบอกครับ เฮ้ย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  ไอ้ชื่อไม่สุภาพมึงเอาจังวะไอ้สัตว์ใครเนี่ย
มึงมาไม่ได้หรอกปนอะบอกเลยกระจอกขนาดนี้
เดี๋ยวจับกล้องให้เดี๋ยวจับกล้องให้อยู่ไหนวะ
เฮ้ยมันโดดไอ้ทอย
ใครโดด
อ๋อไม่ได้โดดไอ้เหี้ยมันเดินมากูเห็นแม่งมาเสาไอ้เหี้ยทางรถไฟไอ้สัตว์ กูตกใจเลยไอ้เหี้ย
กระจอกใครมียาบ้างขอยาสิบกล่อง
มันขึ้นบนมันขึ้นบนไปแล้วมันขึ้นบนไปแล้วหลังพี่เก่งพี่เก่งหลัง
มีมี เอ้าเหลือตัวเดียวเลยนี่
ไป
เอ้า
ในห้องเอในห้องเอในห้องเอ ในห้องเอ โอ้ยสัตว์มึงดูดิ
เอ้าอยู่ไหน
เอ้าเหลืออีกเหรอ อ๋อเหลือวาเลนเซีย บน เชื่อกูดิ
ขึ้นขึ้นขึ้นไปดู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 
เนี่ย เม็ดเดียวพอไม่ต้องทอน เฮ้ยโปรปะเนี่ย
โอ้โคตรแบกอะ โคตรแบก
โอ้โห ไอออฟน้องตาแรกว่ะ